สวัสดีครับ ผมพี่เอกจาก TOYOTA โคราช หนึ่งเก้าแปดแปด ครับผมวันนี้ครับเอกพามาดูรถ หนึ่ง คันที่ขึ้นบนโชว์รูมนะครับซึ่งน่าสนใจมากซึ่งโดยส่วนตัวผมออกแบบไปเอ่อออกตัวไว้ก่อนนะ ว่าตัวผมเป็นคนชอบรถกระบะนะครับผมโอเค ที่เราเห็นคันนี้นะครับเขาจะเป็นตัว Revo นะครับ Prerunner D ตัวใหม่นะครับปี Suspension นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะครับในเกรดที่เป็นราคา เก้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน คือเป็น mid เกียร์ออโต้นะฮะเป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าครับ อย่างที่ทราบตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก speed นะครับความสะดวกสบายในการขับขี่รถกระบะที่เป็นเกียร์ออโต้เนี่ยผมบอกว่าสุดยอดเลยนะครับ คือ สมรรถนะดีขนของ นั่งโดยสารอเนกประสงค์แถมยังขับง่ายด้วยนะครับ มาเรามาไล่กันว่าตัวเนี้ยเขาเล่นอะไรไปบ้างนะครับ ในส่วนตัวนี้ ซึ่งการตกแต่งนะครับคันนี้เขาจะทำหน้าปกติเขาจะเป็นหน้า Rocco นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ละเป็นหน้า GR Sport นะครับ เพื่อให้เทียบกับเกรดรุ่นพี่ของเขาคือตัวล้านสองแต่ตัวนี้แค่ เก้าแสนสี่หมื่น นะครับ ได้เป็นตัวหน้า GR Sport ดำเงามานะครับ มีโลโก้ Toyota นะครับ มีโลโก้ GR Sport ซึ่งแน่นอนครับไฟนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์หน้าเนี่ยก็มีอยู่แล้วนะครับในการทำงานนะครับผม เราจะทำแค่ตัวกระจังหน้านะครับ แล้วก็มาถึงตัวเบ้าไฟตัดหมอกตรงนี้นะครับ ก็จะทำเป็นทรงของตัว GR Sport โดยครอบตัวนี้เข้าไป เซ็นเซอร์ยังทำงานได้อยู่นะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างก็จะเป็นซุ้มล้อนะครับ ที่เป็นสีดำเงา สัญลักษณ์ของ GR Sport นะครับ เป็นสีดำเงา เป็นตัวสีที่เป็นโทนเดียวกันนะครับ ผมก็จะดูสปอร์ตลงตัวมากขึ้นนะครับ ทีนี้ไฮไลท์อีกข้อหนึ่งซึ่งรถคันนี้ที่เราทำเป็น GR Sport เราจะไม่ได้ใช้ล้อ GR Sport นะครับ เราฉีกฉีกเลย เป็นล้อทรงจริงๆมันแล้วแต่ความต้องการของลูกค้าครับ ว่าจะชอบสไตล์ไหนครับ ก็อาจจะเป็นอเมริกันทรงตัดสองสี two-tone ดำเงาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้เราจะใช้เป็นตัวยางขอบ สิบแปด เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นยาง หกสิบ กับหน้ายาง สองหกห้า แล้วก็ลายใหม่ซะนะครับ แล้วก็ใส่ล้อเข้าไปแล้วแต่ความต้องการนะครับ อ่ามันก็จะดูหล่อขึ้นเป็นอเมริกันมากขึ้น นอกจากความสปอร์ตของตัวรถแล้วตัวล้อก็ยังเป็นสิ่งที่ทำให้รับกันด้วย มันจะดูลงตัวมากขึ้นนะครับ ผมว่าก็หล่อนะ สีเทาตัดดำเงา แล้วก็มาล้อดำก็ดูสปอร์ตดีนะครับด้วย โอเคมาด้านข้างไล่มาครับผม ในส่วนของตัวด้านข้างเราจะยังคงสภาพเดิมไว้อยู่ของตัวรถนะครับ ในส่วนของตัวนี้เพราะว่าลักษณะการตกแต่งมาแล้วมันเข้ากัน เรามาดูตัวที่น่าสนใจครับ ตัวนี่เลยนะครับผม sport bar นี่ผมภูมิใจมาก sport bar ตัวนี้จะเหมือนกับตัวชิ้นงานแท้ของ GR Sport เลยนะครับ เป็นงานเทียบ แต่ว่าคุณสมบัติในการใช้งานและความสวยงามแล้วเรื่องของสีอ่ะโอ้เทียบเท่ากับงานแท้เลย อันนี้ที่ Toyota หนึ่งเก้าแปดแปด มีจำหน่ายนะครับ มีจำหน่าย เดี๋ยวออกรถปุ๊บแถมให้ ถ้าสนใจซื้อนะ <laughs> โอเคครับผมอ่าอย่างที่ทราบจะอธิบายไปแล้วเรื่องของตัวกระบะ Revo ตัวใหม่ครับเขาจะมีระบบ Superflex Suspension นะครับ ตัวนี้เขาจะทำในเรื่องของช่วงล่างอ่ะให้นิ่มขึ้นสำหรับหลายท่านที่กังวลช่วงล่างของกระบะ Toyota ที่บอกว่าสะเทือนอยู่ยังเด้งอยู่นะครับ ตัวนี้ผมการันตีเลยว่าขับดีขึ้นเยอะมากนะครับผม การสั่นสะเทือนน้อยมากครับผมนิ่มนวลนะครับขับขี่ดีครับเข้าโค้งด้วยความเร็วจ้ำคอสะพานดีขึ้นเยอะนะครับอันนี้ผมการันตีเลยนะฮะ อยากได้รุ่นนี้เหมือนกัน <laughs> โอเคด้านหลังครับจะเป็นไฟตัวเลขสามครับเป็น แอล อี ดี Guide Lighting นะครับแต่นี้เขาจะรวมเลขสามมาเป็นเลขแปดนะครับก็ ดูสวยงามไปอีกแบบนะครับแล้วก็ส่องสว่างในตอนกลางคืนเนี่ยมองชัดสวยงามแน่นอนเวลาขับรถตามหลังมาเนี่ยเห็นชัดเวลาเบรกแน่นอนนะครับอย่างที่แจ้งครับผมตัวนี้เป็นตัวรองท็อปเขาก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้ครับสี่จุดในกันชนท้ายนะครับ กันชนท้ายของแท้ผมแนะนำเลยว่าแข็งแรงมากๆนะครับอันนี้ราคาสูงอยู่นะถ้าซื้อห้างออกห้างเบิกใหม่ของของศูนย์นะครับข้างหลังเราก็ใส่โลโก้ GR Sport เข้าไปซะ ส่วนโลโก้อื่นเราก็ยังใช้ตัวเดิมอยู่นะครับอันนี้ก็จะมีกล้องถอยไฟเบรกดวงที่สามกล้องถอยของ Revo เขาจะซ่อนไว้ในตัวเบ้ามือจับครับสวยงามจะไม่ติดแยกอย่างนี้หรืออย่างนี้นะมันดูไม่ค่อยสวยนะครับไฮไลท์ด้านหลังอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะใกล้เคียงกับ จี อาร์ ก็คือตัวนี้ขออนุญาตนะครับ อ่า ในส่วนของกระบะ liner ที่เป็นไร้ขอบนะครับเพื่อเราจะได้ใส่ตัว sport bar ได้สวยงามมากขึ้นนะครับถ้าจะใส่ sport bar ต้องเป็นกระบะไร้ขอบก็จะไปชนกับตัว GR Sport ที่เป็นตัวล้านสองของเขานะฮะอันนี้อย่าลืมย้ำอีกรอบหนึ่งเพียง เก้าแสนสี่หมื่น นะครับก็ได้สเปคนี้แล้วนะครับ อันนี้เป็นภายนอกที่เราตกแต่งเข้าไปนะครับให้ความสวยงามมากขึ้นความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ โดยที่ราคาที่เราจับต้องได้มากขึ้นนะครับเพียงล้านสองเดี๋ยวเอกจะ ให้ความสวยงามมากขึ้นโดยที่ราคาที่เราจับต้องได้นะครับจากล้านสองเราไม่สนตอนนี้เราสนที่ เก้าแสนสี่หมื่น ก็หล่อได้แล้วขับสบายด้วยเกียร์ออโต้เดี๋ยวจะพาชมภายในนะครับผม โอเคครับผมเอกพามาชมภายในของตัว Revo ตัว Mid ตัวรองท็อปตัวนี้นะครับเขาเป็นตัว Mid นะฮะ เกรด Mid ณปัจจุบันนะครับเขาจะได้เบาะหนังมาแล้วจากโรงงานนะครับเป็นหนังที่มาจากโรงงานนะครับสะดวกสบายด้วยนี่ช่องวางแก้วกับที่พักแขน นะ สะดวกสบายเวลาวางแก้วน้ำนะครับแก้วกาแฟคนนั่งหลังก็สบายไปด้วยนะครับข้อดีของสี่ประตูก็คือนั่งหลายท่านได้นะครับดีกว่าแคป ใช้อยู่ชอบชอบโอเค ในส่วนของตัวเบาะนะครับเผื่อท่านที่ยังไม่ทราบเอกให้ดูเลยว่าตัวเบาะเนี่ยเขาสามารถ นี่ยกขึ้นได้นะครับแล้วก็จะมีช่องเก็บของนะฮะมันจะดีไหมเนี่ยเราจะมาบอกบางท่านที่ สามีซ่อนเงินภรรยา <laughs> มีช่องเก็บของนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับอันนี้มีช่องนะเก็บของได้นะครับอยู่ที่การ adapt ใช้ว่าเราจะไปใส่อะไรนะฮะโอเคหลุดมือหลุดมือขออนุญาตติดนิดนึงสามารถแขวนไว้ที่ตัวของ ขอบหมอนรองคอของตัวเบาะได้นะครับผมจะมีก้านตรงนี้นะครับสามารถดึงไว้ได้นะครับแต่นี่ยกให้ดูเบื้องต้นนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นเอ่อพวกถุงเอ่อตะขอแขวนนะครับสองอันนี้เหมือนกันนะครับเพิ่มความสะดวกสบายและฟังก์ชันในการใช้งานมากขึ้นนะครับช่องเก็บเอกสารต่างๆนะฮะโอ้อันหลังมีราวจับขึ้นให้ด้วยแล้วก็ด้านข้างอย่างที่เห็นอันนี้ผมชอบมาก คือ Revo ครับตัวนี้เขาใส่ใจในการออกแบบนะฮะเอ่อเวลาขึ้นของแถวสองเนี่ยเราสามารถจับราวมือจับแล้วก็ดึงตัวเองขึ้นไปด้วยนะครับสำหรับ ผู้สูงอายุเนาะหรือแม้กระทั่งผู้หญิงอย่าว่าเลยตัวผมเองอ่ะผมก็ยังชอบเลยที่เป็นมีมือจับอย่างเงี้ยเวลาดึงช่วยนะครับมันจะมีแรงมากขึ้นก็ขึ้นลงสะดวกมากขึ้นนะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปชมภายในด้านหน้ากันนะครับ อ่าเข้ามาภายในนะฮะเสียงน่าจะยังชัดอยู่นะครับ ตอนนี้เราอยู่อย่างที่แจ้งครับอยู่ในรุ่นของตัว สองจุดสี่ มิดออโต้นะครับ เริ่มจากพวงมาลัยก่อนนะ handle ของเรานะฮะพวงมาลัยเนี่ยมีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยสะดวกสบายด้วยระบบตัวควบคุมหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ครับ สี่จุดสอง นิ้วแจ้งสถานะตัวรถ แจ้งน้ำมันที่เหลือในถังนะครับแจ้งค่าต่างๆว่าวิ่งไปได้เท่าไหร่โอ้อันนี้สะดวกสบายมากขึ้น คือจอแสดงผลได้ชัดเจนแล้วก็มองง่ายไม่ต้องเพ่งมากแล้วก็ไม่ละสายตาจากกระจกบานหน้าที่เราขับอยู่นะฮะพวงมาลัยพวงมาลัยปรับสูงต่ำเข้าออกได้แน่นอนรับสายวางสายได้นะครับเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ด้วยอันนี้คือสะดวกสบายจริงๆอ๋อตัวไฟของเขาก็จะเป็นไฟแบบออโต้นะฮะเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติอันนี้สะดวกด้วยนะครับก็มีฟังก์ชัน Follow Me Home เดี๋ยวฟังก์ชันย่อยเนี่ยเอกจะไปทำคลิปแยกต่างหากให้อีกทีนึงอันนี้พาดูคอนโซลการออกแบบของเขานะครับ จาก handle ที่เราเห็นนี้นะพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับตัดกับตัวโครเมียมตรงนี้ดูสวยงามมีโลโก้ Toyota คอนโซลของเขาออกแบบมาในมุมมองของเอกนะเอกมองว่าข้างในเนี่ยภายในเนี่ยเหมือนเราอยู่ในรถเก๋งเลย เราไม่ได้อยู่ในรถกระบะแล้วนะครับ อยากจะเปิดสวิตช์ว่ะ ขอใหม่ได้ไหม ครับผมในส่วนของภายในนะครับเอกขอเกริ่นด้วยตัวการออกแบบของเขานะครับการออกแบบของตัว Revo นะฮะภายในของเขาเนี่ยเขาออกแบบมาให้ อารมณ์เนี่ยเอกบอกเลยว่าเราเหมือนอยู่ในรถเก๋งอะไม่ได้อยู่ในรถกระบะแบบแข็งๆอะความสปอร์ตเส้นสายเนี่ยออกแบบเนี่ยคือมันมีให้ดูว่าเฮ้ยภายในมันหรูหรานะอ่ามันไม่ได้แบบโอ้กระบะมันต้องทื่อๆอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับการดีไซน์ครับผมชอบในมุมเนี่ยคือมันดูแบบอารมณ์มันอยู่ในรถเก๋งด้วยทั้งๆที่ข้างนอกเป็นรถกระบะนะฮะอ่าเรามาเริ่มจากพวงมาลัยครับพวงมาลัยของเขาเนี่ยที่เป็นหุ้มหนังนะครับจับเนี่ยกระชับมือพอดีผมว่าทรงกับไซส์ของเขาอ่ะพอดีเลยนะฮะแน่นอนครับมาด้วยฟังก์ชันตัวควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับแล้วก็สวิตช์ควบคุมหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ตัวนี้เพื่อแจ้งสถานะตัวรถต่างๆนะครับพอดีตัวนี้จะเป็นรถใหม่ที่อยู่บนโชว์รูมอาจจะยังไม่ได้ต่อระบบต่างๆของตัวรถนะฮะก็จะมีไฟขึ้นเยอะหน่อยแต่ให้ดูเรื่องของสีสันหน้าจอขนาดหน้าจอนะครับแล้วก็ทรงของมาตรวัดกับพวงมาลัยเนี่ยมันดูสปอร์ตมากขึ้น รถกระบะนะแต่ภายในเนี่ยเหมือนรถเก๋งเลยผมชอบตรงนี้ในมุมนี้เรื่องของไฟหน้าก็จะมีระบบออโต้นะครับมีเซ็นเซอร์จับแสงให้เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมีฟังก์ชัน Follow Me Home อย่างเงี้ยก่อนเข้าบ้านมีแสงให้ดูก่อนนะแล้วก็จะดับอัตโนมัติเดี๋ยวฟังก์ชันแยกเนี่ยเรามาคุยกันเพราะจะมีหลายตัวนะมันต้องทำคลิปแยกไปต่างหากนะฮะ ก็อย่างที่เห็นพวงมาลัยตัวนี้สามารถปรับสูงต่ำและเข้าออกได้ด้วยนะครับ ไล่มาเนาะเดี๋ยวผมจะพากระชับนิดนึงนะอย่างที่บอกครับว่าทางตัว คอนโซลของเขาออกแบบมาเหมือนรถเก๋งเพราะฉะนั้นเรื่องของการใช้งานฟังก์ชันเนี่ยนะมันจะสะดวกมากขึ้นนะหยิบไปเนี่ยถึงละมาอันนี้เป็นตัวเรื่องของช่องแอร์ไฟฉุกเฉินนี่คอนโซลกลางที่เป็นพระเอกของเรานะครับหน้าจอตัวใหม่รองรับ Apple CarPlay พร้อมกล้องถอยหลังนะฮะแล้วเป็นจอที่คุณภาพสูงนะครับทัชสกรีนไวนะฮะใช้งานง่ายนะครับ สวยงามตัวนี้ออกแบบมาให้ทันสมัยมากขึ้นนะครับจะไม่ใช่จอแบบหลบๆอยู่ข้างในละจะลอยขึ้นมานะครับเป็นเป็นยุคสมัยของเขาแล้วกันนะตอนนี้นะฮะในเรื่องของความเย็นของช่องแอร์สวิตช์ต่างๆครับก็มีพร้อมในการใช้งานใช้งานง่ายเพียงแค่บิดเข้ามาตามตำแหน่งแค่นั้นเองอันนี้หลายท่านจะทราบไปแล้วอันนี้ผมพาดูคอนโซลเรื่องของการออกแบบเนาะสำหรับลูกค้าที่ยังไม่เคยเห็นภายในของ Revo นะครับเมื่อกี้ภายนอกไปแล้ว เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะเป็นนี่เลยชุดคันนี้ครับราคา เก้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน ครับประกอบไปด้วยเกียร์ออโต้อย่างที่ให้ดูนะครับตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติหก สปีดไม่พอยังมีฟังก์ชันนะครับสามารถบวกลบเกียร์ที่พวงมาลัยบวกลบเกียร์ที่กระปุกเกียร์ได้ด้วยนะอันนี้พวงมาลัยจะเป็น Fortuner ไปนะขาย Fortuner เยอะไปหน่อยโอเคอ่าหก สปีดสามารถบวกลบได้เลยที่กระปุกเกียร์นะครับหรือเป็นเกียร์ D เกียร์ไดขับปกติก็ได้นะครับไม่พอเท่านั้นนะครับเอ่อ Revo ยังเพิ่มในตัวของโหมดฟังก์ชันในการขับขี่นะครับก็จะเป็นโหมดขับขี่แบบปกติมี Eco Mode ให้นะครับเน้นการประหยัดน้ำมันอย่างเงี้ยมี Power ให้ถ้าในกรณีที่เราต้องการกำลังรถที่มากขึ้นเพื่อเร่งแซงนะครับหรือขนของเยอะเนี่ยเราสามารถใช้ power ได้นะครับไล่ไปด้านซ้ายนี่เพื่อให้ดูทุกท่านได้เห็นนี่ช่องเก็บของขนาดใหญ่นะครับนี่ช่องเก็บของด้านบนในส่วนของข้างบนเนี่ยเขาจะเรียกเรื่องเป็นการช่วยทำความเย็นให้นานขึ้นครับคล้ายๆ cool box แหละแต่ว่ามันไม่ได้เป็นช่อง freeze นะก็จะเอาแอร์เนี่ยความเย็นมาไล่อุณหภูมิอย่างเนี้ยให้มันเย็นกว่าตรงที่อื่นนั่นหมายความว่าเครื่องดื่มอย่างเราแวะเซเว่นเนี่ยซื้อโค้กสักกระป๋องนึงใส่ไว้เนี่ยมันก็จะเย็นนานขึ้นอันนี้ผมชอบมากนะฮะถ้าไม่ได้ใช้ก็อาจจะติดไว้แล้วก็เป็นเก็บอุปกรณ์ต่างๆหรือคุณผู้หญิงจะเก็บไว้แต่งหน้าก็ได้นี่ช่องวางแก้วทางซ้ายและขวาก็มีเหมือนกันอันนี้สะดวกสบายมากขึ้นอันนี้คุณผู้หญิงจะชอบนะภายในก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของคอนโซลเนาะพวกกระจกมองข้างพวกอะไรก็จะไม่ค่อยต่างกับรถรุ่นอื่นๆแต่ว่าเพียงแต่ว่าในภาพรวมของเขาอะภายในมันให้อารมณ์ที่ดูสปอร์ตและหรูหรามากกว่า เป็นไงบ้างครับหล่อไหมครับถามตากล้องหล่ออยู่แล้วโอเคครับคลิปนี้เอกพาดูภายในของเอ่อพาดูภายนอกและภายในโอเคครับคลิปนี้เอกพาดูภายนอกกับภายในของตัวนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกันเกริ่นปิดท้ายนิดนึงในช่วงตอนท้ายของคลิปนะครับที่ด้านหลังรถนะผมอยากไปอยู่ด้านหลังรถโอเคงั้นผมอยู่ด้านหลังรถนะครับครับอย่างที่เอกพาดูครับภายนอกของตัว Revo คันนี้ว่าตกแต่งอะไรไปบ้างครับแล้วก็พาไปดูภายในซึ่งที่ผมชอบจริงนะก็คือข้างนอกกระบะท้ายผมชอบนั่งกระบะท้ายเป็นคนที่ชอบรถสี่ประตูครับเพราะว่ารถหนึ่งคันมันใช้งานได้กว้างขวางคือครอบคลุมอเนกประสงค์ในการใช้งานทั้งโดยสารขนของ เรื่องของการเดินทางในสภาพถนนต่างๆครับคันเดียวจบนะครับผมจะถนัดแบบนี้แล้วก็ผ่อนไหวสำคัญคือผ่อนไหว <laughs> โอเคครับพอเปิดมาด้านท้ายอย่างผมชอบนั่งเล่นอย่างเงี้ย ที่น่าสนใจก็คือเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้เราจะได้เห็นตัวของไฟของเขาด้วยนะครับว่าตัวใหม่ของเขาเนี่ยไฟเนี่ยเป็นเลขสามมาสวยงามขนาดไหนยิ่งตอนกลางคืนยิ่งขับตามหลังยิ่งสวยนะฮะอันนี้ก็เป็นจุดที่ เป็นจุดเด่นเวลาขับตามหลังรู้เลยว่าเป็นของ Revo นะครับผมโอเคก็คลิปนี้ฝากไว้ครับเพื่อเป็นทางเลือกว่า Revo หนึ่งคันเนี่ยสามารถแต่งอะไรได้บ้างนะครับภายในเป็นยังไงนะครับภายนอกเป็นยังไงนะครับแล้วก็ในคลิปหน้านะครับเอกจะอธิบายเพิ่มเติมเรื่องของสเปคต่างๆอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรหาเอกได้ตามเบอร์ด้านล่างนะครับหรือทักแชทมาก็ได้ครับเอกดูแลให้ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นรุ่นไหนยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ ก็ผมเอกที่ปรึกษาการขายของ TOYOTA โคราช หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณมากๆครับที่ติดตามครับสวัสดีครับผม